สำหรับบีม
ก็หนูรู้สึกว่าหนูภูมิใจกับทุกคนมากทุกคนแบบเล่นด้วยความสนุกแล้วก็ happy เราไม่กดดันแล้วเพราะว่าเรารู้แล้วว่าคือเราได้เข้ารอบสองแต่เราก็ไม่ประมาทเขาค่ะเราเล่นด้วยความสุขมันก็เลยทำอะไรก็คือออกมาดูดีไปหมดเลยค่ะ
รู้สึกปลดล็อกอะไรหลายอย่างไหมคะจากตอนนั้น
ก็รู้สึกปลดล็อกค่ะ อะไรที่เราทำไม่ได้วันนี้เราก็สามารถแก้ไขได้ค่ะ
กับรอบสอง ตื่นเต้นไหม
รอบ รอบสองอุ๊ยมีแต่แมตช์หนักๆมากเลยค่ะอเมริกาเซอร์เบียอะไรอย่างเงี้ยเราก็ จะพยายามสู้เต็มที่เลยค่ะแล้วก็ฝากถึงคนไทยอย่าลืมเชียร์พวกเรากันด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ทุกคนเล่นได้สุดยอดค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าเหมือนแบบกำลังใจมันหายไปแป๊บนึงแล้วเราก็เข้ามาใหม่ รู้สึกว่าวันนี้ทุกคนเล่นดีมากค่ะ
โค้ชชมนะคะโดยเฉพาะออมว่าเป็น super sub ที่ช่วยทีมได้เยอะรู้สึกไงบ้างคะกับเกม
จริง จริงเหรอคะ ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะว่าหนูก็อยากลงไปช่วยทุกคนเพราะว่าทุกคนก็เหนื่อยมาก แล้วก็หนูก็อยากลงไปสัมผัสเกมด้วยค่ะ ก็ รู้สึกวันนี้แบบดีใจแล้วก็ enjoy เหมือนเดิมค่ะ สนุกค่ะวันนี้
นะคะวันนี้ได้ลงเต็มเต็มหนักเต็มเต็มเซตด้วยรู้สึกไง
ตื่นเต้นค่ะ <laughs> แล้วก็ไม่คิดว่าแบบเฮ้ยเราจะแบบดีใจแบบมัน enjoy แบบ enjoy มากจริงๆค่ะความรู้สึกนี้คือแบบว่าโอเคนะหนูว่าอยากให้ทุกคนเล่นแบบนี้แบบทุกวันทุกวันเลยที่แข่งหนูรู้สึกว่าโอเคนะ
ค่ะ รอบสองมั่นใจขึ้นไหมคะ
มั่นใจค่ะเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะประมาทคือเราก็ต้องซ้อมของเราเพื่อที่เราจะไปสู้กับทีมอื่นไงค่ะแต่ว่าของเราก็ไม่มีอะไรจะเสียคือเราเล่น ทุกครั้งก็คือมันเป็นกำไรของเราค่ะแล้วมันก็คือประสบการณ์ของเราล้วนๆ ค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนๆไหม
ก็ขอบคุณนะคะที่คอยเชียร์ทีมพวกเรานะคะ แล้วก็อยากให้เชียร์อีกเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าเราจะแข่งจบแมตช์นะคะ ขอบคุณค่ะ